ความที่เขาเป็นเนื้อครีมเนี่ยก็จะมีความติดแปรงค่อนข้างง่ายนะ ไม่แตกแล้วก็ไม่ตกร่องเลย ให้ผิว glow แบบจริงจังนะ แต่ว่าไม่ได้มีในส่วนของ glitter แวววาวมากนักนะเดี๋ยวจะ สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาจากอีกครั้งกับ Nomy's Review วันนี้โนมี่ก็มี item ที่เรียกว่าสาย makeup เนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นบลัชและ Highlight ที่เรียกว่าเขามาแบบคู่กันเลยนะใช้แล้วเนี่ยน่าจะดูสวยอมชมพู น่าจะดูเด็กลงด้วยนะครับ ซึ่งก็คือ Natasha Denona Hy-Blush Cream Cheek Duo สี Flirty Flush นะตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นสีที่ให้แก้มเนี่ยมีความอมชมพูแล้วก็หน้าเด็กมากยิ่งขึ้น สีนี้เขาว่ากันว่าใช้แล้วเนี่ยน่าจะดูเด็กนะใช้แล้วก็แก้มอมชมพูเป็นธรรมชาติสุดๆ มาดูเลยว่าพอทาไปแล้วเนี่ยสีจะสวยสมคำร่ำลือหรือเปล่านะก่อนอื่นเลยก็จะมาพูดถึงเรื่องของ packaging ก่อนนะ packaging ก็มาพร้อมกับตัวตลับที่เรียกว่ามีความแวววาวสะท้อนแสงแบบนี้ตามสไตล์ของ Natasha Denona นั่นเองนะต้องเรียกว่าเป็นตลับที่ดูหรูหรานะหรูหราตามสไตล์ของแบรนด์เลยนะแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีตัวของ Cream Blush แล้วก็ครีม Highlight มาให้ เรียกว่าสามารถใช้ด้วยกันแบบเป็นคู่หูดูโอแบบนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเนื้อ Cream Blush เนี่ยก็ให้สีที่ดูสดใสนะเรียกว่าเป็นสีที่สดชัดมากๆ แล้วก็ในส่วนของครีม Highlight เนี่ยก็ช่วยให้ผิวเราดูแวววาวนะแล้วก็ดูสวยสุขภาพดีโดยไม่ต้องพยายามมากเลยนะ ต้องเรียกว่าซื้อตลับเดียวเนี่ยคุ้มค่าได้ทั้ง2อย่างเลยนะสำหรับเฉดสี Flirty Flush เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นสีที่เรียกว่ามีความเป็นชมพูอมแดงนะต้องเรียกว่าให้ผิวเนี่ยสวยสุขภาพดีนะดูมีเลือดฝาดเหมือนเรากินมะเขือเทศเป็นร้อยๆลูกเลยก็ว่าได้นะต้องเรียกว่าเป็นสีสวยที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆแต่ว่าด้วยความที่สีเขาเนี่ยจะมีความเด่นชัดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ปัดไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าระวังนิดนึงนะใครที่กลัวว่าสีเนี่ยจะดูเข้มแล้วก็สีแก้มเนี่ยจะดูแดงจนเกินไปเนี่ยอาจจะต้องแบบยั้งมือกันนิดนึงนะ แต่รับรองเลยว่าสี Flirty Flush เนี่ยทาแล้วเนี่ยน่าจะดูสดใสมีชีวิตชีวาดูตื่นขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวจะลองทาในส่วนของ blush ให้ดูก่อนเนาะสำหรับเนื้อของ blush เนี่ยเดี๋ยวโนมี่จะใช้ในส่วนของแปรงแต่งหน้าเนี่ยจิ้มไปกับเนื้อ blush แบบนี้นะด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมเนี่ยก็จะมีความติดแปรงค่อนข้างง่ายนะแล้วก็เนื้อของ blush เนี่ยมีความเนียนไปกับผิวนะเรียกว่าไม่แตกแล้วก็ไม่ตกร่องเลยแนะนำเลยนะพยายามแบบว่า ค่อยๆจิ้มมาแบบนี้นะผิวก็จะดูสวยเนี่ยเห็นไหมว่าผิวจะดูสวยออร่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะ นี่นะ ผิวจะดูแบบว่าสว่างกระจ่างใสดูมีเลือดฝาดขึ้นมาทันทีเดี๋ยวจะลองทาอีกข้างหนึ่งเลย หรือว่าใครที่ถนัดจะใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะ อาจจะแบบว่าใช้นิ้วเกลี่ยย้ำๆไปอีกรอบหนึ่งก็สามารถเกลี่ยได้ง่ายเพราะว่าด้วยความที่บลัชเขาเป็นเนื้อครีมเนาะ ปกติแล้วเนี่ยโนมี่เวลาใช้บลัชครีมเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะระวังนิดนึงเพราะว่า สีอ่ะมันจะมีความแบบชัดนะ โดยเฉพาะ แบรนด์แบบ Natasha Denona เนี่ยก็เขาเป็นแบรนด์ฝั่งแบบ ฝั่งสายฝอด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาทาไปแล้วเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะอันนี้ก็คือทาบลัชให้ดูทั้งสองฝั่งแล้วนะ นี่เห็นไหมผิวจะดูแบบ มีความ glow มีความแบบ ดูสุขภาพดีผิวแบบลูกคุณขึ้นมาในทันทีเลยนะแล้วก็จะมาต่อกันด้วยตัวของ Highlight ด้านข้างสำหรับ Highlight ตัวนี้นะก็จะเป็นเนื้อครีมกึ่งเจลนะต้องเรียกว่าให้ผิว glow แบบจริงจังนะแต่ว่าไม่ได้มีในส่วนของ glitter แวววาวมากนักนะเดี๋ยวจะปัดให้ดูตรงนี้เลยนะ คือโนมี่ชอบในส่วนของ ตัว product ที่เป็น Highlight แล้วก็แบบ highlighter ของนาตาชามากเลยอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือเอาตัวของ Golden Highlighter มารีวิวให้ดูแล้วนะตัวนั้นก็สวยแต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเน้นผิวที่ดู glow จากข้างในแบบนี้นะแล้วก็พอเอามาทาทับในส่วนของบลัชตัวนี้แล้วเนี่ย จะช่วยให้ผิวเนี่ยดูสวยสุขภาพดีมากๆเลยนะนี่ให้ดูนะ เรียกว่าผิวเนี่ยดูออร่าดูเปล่งปลั่งมากๆแล้วก็ใครที่อยากให้เมคอัพเนี่ยดูมีความสดใสนะสดใสดูแบบสุขภาพดีดูนอนเต็ม ดูแบบว่าเหมือนนอนวันละ12ชั่วโมงเนี่ยอะ ฉันแนะนำเลยนะว่า Highlight ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากแล้วก็สามารถนะใช้ตัวนี้ Highlight ตัวนี้นะแต่ด้วยความที่ Highlight ตัวนี้มันจะมีความติดออกชมพูนิดนึงเนาะก็อาจจะแบบ ทาเอาเบาๆนะหรือว่าถ้าไม่อยากใช้แปรงนะแนะนำว่าให้ใช้นิ้วของเราเนี่ยเกลี่ยตรงนี้ได้นะ แต่เราอาจจะใช้แค่บริเวณ จมูกตรงบริเวณนี้นะด้วยความเพราะว่าตัวของ Highlight ตัวนี้มันมีความติดชมพูเนาะ ถ้าทาไปทั้งจมูกเนี่ยก็อาจจะดูแบบ สีมันก็จะดูแดงทั้งจมูกอะหรือว่าใครที่อยากจะ Highlight ดั้งพุ่งนะฉันก็แนะนำเลยว่าสามารถใช้ตัวที่เป็น Highlight สีอื่นทาทับเข้าไปได้แต่ว่าอันนี้โนมี่จะลองทาในส่วนของ ตัว Highlight ทาทับลงไปกับบลัชแบบนี้ให้ดูนะโอ้ นี่นะแต่งให้ดู ทั่วทั้งหน้าแล้วนะต้องเรียกว่าผิวเนี่ยดูแบบเปล่งปลั่ง ดูแบบ ผิวสุขภาพดีมากๆเลยเนี่ยต้องเรียกว่าเนี่ยพอดูจาก ในกล้องแบบนี้นะเวลาที่แบบโดนกระทบแสงแบบนี้นะเรียกว่าสวยผิวสวยแบบเปล่งปลั่งมากๆเลยเรียกว่าสวยงามแบบไม่ผิดหวังเลยนะ แต่งเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะต้องเรียกว่าผิวเนี่ยดูแบบว่าสวยขึ้นกล้องมากๆเลยนะใครที่อยากแบบว่าให้ผิวเนี่ยสวยแล้วก็ดูสุขภาพดีแบบนี้เนี่ยต้องเรียกว่า Cream Blush แล้วก็ Highlight ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าดีงามมากๆเดี๋ยวโนมี่จะขอไปเติมเมคอัพอีกสักนิดสักหน่อยให้เป็น finish look ที่สวยงามนะเดี๋ยวจะกลับมาสรุปทิ้งท้ายนะแล้วเดี๋ยววันนี้จะลองดูว่าเวลาที่ทาในส่วนของ Cream Blush แล้วก็ Highlight ตัวนี้เนี่ยจะติดทนดีขนาดไหนนะ
หลังจากที่ใช้ Cream Blush แล้วก็ Highlight จาก Natasha Denona ไปแล้วนะ ต้องเรียกว่าแก้มเนี่ยยังดูแบบว่าละมุนใสนะ ผิวแอบเบลอเล็กๆนะ ต้องเรียกว่าเหมาะกับคนที่ชอบงานผิวงานเมคอัพแบบธรรมชาติมากๆเลยนะ ตอนนี้โนมี่ก็คือทาในส่วนของบลัชแล้วก็ Highlight ไปประมาณ 6-8 ชั่วโมงแล้วนะ ต้องเรียกว่าผิวเนี่ยก็ยังดูติดอยู่นะ ไม่ด่างเลยนะ แล้วก็ตัว Highlight เนี่ยก็ยังติดดีมากๆ เรียกว่าให้ finish ที่ดูนวลเนียนแล้วก็ละมุนใจมากๆเลยนะ
หลังจากที่ดู Final Looks กันไปแล้วนะ ต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหา Cream Blush แล้วก็ Highlight ที่ใช้ง่ายไม่เยอะเกินนะ แล้วก็ให้สีสดใสเป็นธรรมชาติเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวของ Natasha Hy-Blush Cream สี Flirty Flush ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเหมาะมากๆเลย สามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆ แล้วที่สำคัญเลยเนื้อสัมผัสคือเลิศมากๆเลยนะ ต้องเรียกว่าตลับเดียวเนี่ยคุ้มค่าได้ทั้งตัวของ blush แล้วก็ Highlight ในตลับเดียวต้องเรียกว่าเหมาะกับการลงทุนเพื่อความสวยงามมากๆเลย ใครที่เคยได้ลองใช้ Natasha Denona Hy-Blush Cream Cheek Duo กันไปแล้วนะ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องของ Nomy's Review เลยนะ หรือว่าใครที่กำลังสนใจอยู่ก็สามารถไปลองหาหรือว่าไปลองสวอชสีกันได้ที่ Sephora เลยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Nomy's Review ด้วยนะ ครั้งหน้าเนี่ยจะมีในส่วนของ Beauty Product ตัวไหนเนี่ยมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันให้ดีเลยนะ และที่สำคัญเลยห้ามลืมนะ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวจาก Nomy's Review ด้วยนะ วันนี้ก็ต้องเรียกว่าขอลากันไปแล้วกับลุคของ blush และก็ Highlight จึ้งๆ แบบนี้จาก Natasha Denona นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย